ฮัลโหล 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 อ่าอ่าข้างวัดเดอะซีรี่ส์สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงพอได้หัว เนื้อหาภาพและเสียงอาจจะมีความไม่เหมาะสมบ้าง เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากแม่เฒ่าหรือย่าอย่างใกล้ชิด รายการนี้ไม่เหมาะสมกับคนดูชอบดราม่า เพราะไม่ได้ทำมาเพื่อความดราม่า ทำมาพอได้หัวเราะกันเฉยๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่เป็นจะฝากน้องๆว่าพี่เป็นข้าวมาเล่นอ่าข้างวัดเดอะซีรีส์นี่เป็น เป็นปลา อี พี ที่ สี่ห้าหกแล้วนะก็ไล่ อี พี มาแล้วถึงตะกนไหนจะไม่ชอบขี้หน้ากวนมึงไม่ต้องไปเม่นด่าเลยค่ะตายโพดมึงตักก็ความมาด่ากูตัวตัวค่ะไอ้เปรตไหนจะไปรามาแรงตายเม่นตายคลิปโตมาด่ากูนี้มีช่องทางติดตามได้ตลอดไม่ใจเพราะว่าตั้มเป็นนานักเลงคีย์บอร์ดพิมพ์ไปพิมพ์มากูบอกกูพิมพ์ลบมึงบอกว่ามึงไม่ได้ด่ากูไม่ใจใจกูไปถึงเรื่องนะคะ
และตอนนี้ใครที่ดูข้างวัดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับข้างวัดเดอะซีรี่ส์ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube นะครับก็ฝากทุกคนไปติดตามส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนก็บัญชีผมนะครับเดี๋ยว add ไลน์ผมมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้นะครับทุกคนผ่านช่องทางผมนะครับเพราะว่าผมจะได้มีเงินนะครับไปดูแลปลากัดที่เลี้ยงไว้ <laughs> ก็ฝากทุกคนฝากด้วยนะครับ Rainbow Indie ข้างวัดเดอะซีรี่ส์ ที่นี่มีแต่ความบันเทิงครับทุกคนขอบคุณมากนะครับผมก็เกิดวันอาทิตย์นะครับฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ว่า support และก็ติดตามโมเรานะครับข้างวัดเดอะซีรี่ส์ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่ทำให้เราได้ถ่ายทำในการครั้งใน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  ในครั้งนี้ครับซึ่งว่าเราได้ทำในครั้งนี้ก็คือเพราะว่าทุกคนในการ support ในการดูแลได้ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ครับก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่ว่าช่วยติดตามนะครับก็หลังจากนี้ก็ฝาก เพื่อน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 พี่ๆน้องๆในข้างวัดเดอะซีรี่ส์ให้ทุกคนได้เข้าไปติดตามด้วยกันนะครับดูการเติบโตของเราไปด้วยกันนะครับนะ
แล้วก็ทุกคนจะได้ดูแล้วก็ได้ชมอย่างมีสาระแล้วประโยชน์แน่นอนครับอย่าลืมนะครับข้างวัดเดอะซีรีส์ผมโจ๊กวัชระนักแสดงสมทบที่พบกันได้ทุกตอนนะครับขอบคุณมากครับ
แต่ยังไงเนี่ยขอบคุณทางแฟนคลับทุกท่านขอบคุณทุกท่านเลยติด ติดตามชมข้างวัดเดอะซีรีส์นะหลากหลายช่องทางด้วยกันฝากติดตามด้วยนะจ๊ะและเป็นกำลังใจให้นานๆรักน้อยๆแต่รักให้นานๆเชื่อเหลือเกิน ถ้าท่านผู้ชมไม่ทิ้งข้างวัดเดอะซีรีส์ข้างวัดเดอะซีรีส์ก็จะไม่ทิ้งท่านผู้ชมเหมือนกันจะสร้างสรรค์ผลงานที่มีความสุขผสมกับเนื้อหาสาระในยุคปัจจุบัน ฉะนั้นฝากทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดักดูดดาราบันเทิงค่ะ
ช่วยกันนะคะ ช่วยเข้ามาแลกกัน ข้างวัดเดอะซีรี่ส์ว่ามันนี่อยู่สภาพพันปรือสังคมปัจจุบันนี้ช่วยเข้ามาค่ะกองทัพเราเดินโดยทองซึ่งโฆษณาอันข้าวกันมามั่งนะคะ ถ้าไม่ข้าววันเราก็ไปไหนไม่ได้ค่ะเพราะเราไม่มีตังค่ะ ป่าไว้นะคะ รักจุ๊บจุ๊บค่ะสวัสดีค่ะ
ควักแควนแควนนะไม่ว่าจะเป็นแควนแควนนักแสดงท่านไหนแหละเนาะลุงดันก็ขอขอบพระคุณที่สนับสนุนด้วย <laughs> ขอบคุณทีมงานทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทีมถ่ายนะแล้วก็ผู้จัดกองผู้จัดการ ทีม support ทั้งหลาย ฝากด้วยแล้วกันใครทำธุรกิจอะไรลูกนะอยากให้โฆษณาให้ในข้างวัดเดอะซีรี่ส์ก็ แจ้งกันมาทางช่องทางไหนผ่านใครมาก็ได้ นะใครเปิดร้านอาหารเหมือนป้าไหวก็ ถ้าเหมือนป้าไหวนะเอาแบบเหมือนป้าไหว ก็ ปิดซะนะลูก <laughs> ขอบคุณมากขวางด้วยข้างวัดเดอะซีรีส์ลูกขอบคุณมากลุงนันไปก่อน ไปแล้วลูก <laughs> ขอบคุณค่ะ
สามารถติดตามได้ทางสามช่องทางนะพี่น้องนะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง TikTok YouTube และก็ Facebook นะเดี๋ยวถ้ามีแอปไม่มาแล้วก็เข้าไปลงแล้วเลยค่ะต้นไม่ต้องรำคาญนะก็ไปลงไงเละต้นเละถูกแอปไปเละแต่ถ้าว่าต้นไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะแต่ถ้าว่าไม่ถ้าเลื่อนไม่ได้จริงๆแล้วก็ลิ้วเถอะตัวครับ นะ ซึ่งถ้าว่าชอบมาก็มีธุรกงธุรกิจก็เข้าโฆษณากันได้นะคะเพราะว่ากองใต้ต้องเดินด้วยตรงค่ะขอบคุณค่ะ
ซึ่งอีกอย่างจะบอกเราว่าเป็นอนาฟากตรงตั้งอ่าการคว้าโจงก็อ่าข้างวัดเดอะซีรี่ส์นะคะตึงตาว่าเกลียดกูนกับมึงแหละกูเดินได้มึงอย่าโบเพราะไม่ใจอย่างแต่กูในกองนี้ไม่ใช่มึงเกลียดกูแหละมึงไรไม่ทีหลังมึงเอาปะเต็มปิดหน้ากูแหละจ้าในกูเข้าอย่าเล่ นี่โบนี่บอกว่าที่ตัวเออกับเจ๊เป็นเล่นมาเล่นแต่ไม่เหล็กมึงตายโอ่งที่ตายตาไม่อยากเล่กูง่ายๆเลยปิดตาข้างหนึ่งละเล่แต่โบที่เล่นได้ได้นะถึงจะไม่ต้องไปด่ามากกูเดินเกลียดกูด่ากูจะไปด่ากูเดินปราตาตาเกลียดเจเป็นตักด่าเจเป็นเลยอย่าไปด่ากูเดินในกองมันไม่ยุติธรรม ถึงตาอีเปรตในบอกว่าไม่อยากให้กูเล่นนั่นเลยมึงไปบอกเจมเลยจำมันไอโอกะเดี๋ยวกูไง
ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ มาอยู่ในกองถ่ายซีรีส์นี้ และทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมได้มาอยู่นี่ได้ก็เพราะว่ามีเพื่อนๆทุกคนพี่ๆทุกคนคอย support นะครับและทุกสิ่งทุกอย่างนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดการ support จากพี่น้องทุกคน พี่ๆน้องๆป้าๆลุงๆน้าๆพ่อๆแม่ๆทุกคนที่ว่าคอยดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ผมฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ข้างวัดเดอะซีรี่ส์ด้วยฝากตัวผมเองด้วยครับสกายบรรณส้นถ้าเจอกันข้างนอกก็เรียกได้เลยครับสกายทักทายกันได้ตามปกติ ยินดีที่จะอยากจะรู้จักกันทุกคน และถ้าหากมีสปอนเซอร์เริ่มมีผู้สนับสนุนท่านใดสนใจเข้ามาในซีรีส์ข้างวัดเดอะซีรี่ส์ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางผู้จัดการกองได้นะครับผมรักข้างวัดเดอะซีรี่ส์มากๆขอบคุณพี่ๆที่ให้โอกาสผม ขอบคุณผู้กำกับขอบคุณช่างภาพขอบคุณตากล้องทุกคนนะครับฝากด้วยนะครับสกายบรรณซ้อนครับ
นี่สปอนเซอร์ได้กับข้าวไม่ค่อยมากดิน้องๆก็เดินทางมาไกล ปันปลื้อก็ฝากทุกคนนะครับผม support หรือว่าติดตามกัน แต่ว่าติดตามผมก่อน Facebook ณัฐพงษ์วราชีแล้วก็คอยไปติดตามข้างวัดเดอะซีรี่ส์ นะหรือว่า ไอ จี J A M E S underscore หนึ่ง หกห้าสี่สี่แล้วโซดนี่ไม่ใช่ว่าแรงเกินแล้วนะ จริง แล้วอย่าไปตามเด็กวัดคนอื่นมันเจ้าชู้ ผมดีกว่าเพื่อนแล้ว ฝากไว้คิด โอ้ไม่เปิดกล้องที่เวะ แบตกระมดนะ
ข้างวัดเดอะซีรี่ส์เป็นความภาคภูมิใจของผมอีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยเรา ปล่อยออก on air ไปเนี่ยก็ สิบ อี พี ก็ถือว่าเป็น สิบ อาทิตย์ที่ทำให้ยอดผู้ติดตาม จากเพจเล็กๆ ผู้ติดตามร้อยกว่าคน TikTok เล็กๆ ผู้ติดตามร้อยกว่าคนกลายมาเป็นหมื่น เป็นแสนในอนาคตได้ ก็ฝากทุกคนติดตามข้างวัดเดอะซีรี่ส์เราก็จะมีเรื่องราวอัปเดตให้กับทุกท่าน อยู่ตลอดไปนะครับ ฝาก ซีรีส์เล็กๆของเด็กใต้คนนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไม่เอาวันนี้
พ่อ
ขอบคุณคนที่มาในงานชั้นวันนี้
ไม่กูยังไม่ตายกูไม่มีเวลาอีตายไอ้เจมส์ไอ้เปรตไอ้พ่วงกับกูบาท
ต้องคุยอะไรดิ